สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านชัยโชณิชโชคอัพสระบุรี นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวโชคอัพ mono นะครับ 2.0 ของ Profender นะครับ ว่าที่ร้านเรามีความพิเศษยังไง นะครับ ตัวนี้เป็น mono 2.0 นะครับ แล้วก็ sub tank แยก นะครับ ตัวนี้ชุดนี้ โรงงานรับประกัน 1 ปี นะครับ ร้านชัยโชนิช นะครับ ร้านเรารับประกันซ่อมฟรีเพิ่มให้อีก 1 ปี นะครับ กลายเป็นรับประกัน 2 ปี นะครับ อย่างชุดนี้ก็กำลังซ่อมอยู่ นะฮะ การรับประกัน ข้อแม้อยู่ว่าถ้าแกนเป็นรอย นะครับ เราต้องเบิกแกนมาจากโรงงาน นะครับ ตรงนั้นจะมีค่าใช้จ่าย นะครับ แต่ถ้าเราเจอว่ามันรั่วเร็ว นะครับ รู้ว่ามันมีคราบน้ำมันซึมแล้วนะครับ รีบเข้ามาเช็คเลย รีบเข้ามาซ่อมเลย นะครับ เพราะว่าแกนเป็นรอยก็ ชุดระบบซีลนะครับ อาจจะทำให้ พอมันสึกหรอเนี่ยมันอาจจะทำให้แกนเป็นรอยได้ แกนไหม้ นะครับ อาจจะทำให้มีน้ำมัน ซึมออกมาได้ น้ำมัน leak ออกมาได้ตามแนว รอยของแกนนะครับ เป็นไปได้หมด นะครับ การใช้งาน เพราะว่าโช้คระบบ monotube เนี่ยฮะ เป็นไนโตรเจนแรงดันสูง นะครับ pressure ค่อนข้างเยอะ นะครับ ฉะนั้นระบบซีล ระบบ O-ring นะครับ จะมีอายุการใช้งานของมัน นะครับ เราก็ดูแล เพิ่มประกันซ่อมฟรีให้อีก 1 ปี นะครับสำหรับตัว Profender Mono นะครับ แล้วก็สำหรับชุด sub tank แยก นะครับสำหรับท่านที่ซื้อกับทางเรานะครับ ก็บริการเติมแก๊สไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ปรับเซตฟรี 1 ครั้งเหมือนกัน นะครับ ตัวโมโน 2.0 นี้ก็เช่นกัน นะครับ ก็ณตอนนี้นะครับ Profender ชุดนี้โมโนนะครับ ได้รับความนิยมในตลาดค่อนข้างเยอะ นะครับ บางคนบอกว่า ใช้ไปปีหนึ่งปีกว่าๆรั่วแล้ว นั่นแหละฮะ ยังไม่คุ้ม นะครับ กับเงินหมื่นชุดถ้าเป็นชุดนี้ก็ 17,900 นะครับ ถ้าเป็น sub tank แยกก็ 31,800 นะครับ ถึง 33,800 นะครับ เราก็เลย เพิ่มบริการหลังการขายด้วยการ ซ่อมฟรีให้อีก 1 ปีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ยกเว้นแกนเป็นรอย นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้นะครับ การพูดถึงการรับประกันเพิ่ม ของ Profender Mono นะฮะร้านชัยโชณิชโชคอัพสระบุรีนะครับ ก็เปิดทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ ร้านเปิดก็ประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ปิดก็ประมาณ 6 โมงเย็น นะครับ แต่ถ้ามีงานค้างอยู่แล้วก็ ลุยกันจนดึกเลยครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ รับรถนะครับ ไม่ต้องทิ้งรถไว้ นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับ ใส่กับรถรุ่นไหนโช้คอะไรนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะฮะ 0841115919 นะครับ ทั้งโทรทั้งไลน์เลย นะครับ วันนี้ฝากไปด้วยครับกับ การพูดถึงการรับประกันนะครับของ Profender นะครับ ที่ทางร้านเราเพิ่มให้อีก 1 ปี นะฮะวันนี้ขอบคุณครับผม